คุณบรรหารศิลปอาชาอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนานะครับก็เดินสายในฐานะที่เป็นหัวหลักในการที่จะเคลื่อนสภาปฏิรูปของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับวันก่อนก็ไปพบ คุณสนธิลิ้มทองกุลแล้วก็พลตรีจำลองศรีเมืองที่บ้านพระอาทิตย์นะครับแต่ว่า ก็ได้ยินการซักถามจากคุณสนธิลิ้มทองกุลแล้วก็พลตรีจำลองแล้วเนี่ย ปาเติ้งเราก็อาจจะ ตอบไม่ได้เต็มปากเต็มคำว่าเหตุผลที่สองคนแกนนำอดีตแกนนำนี้เนี่ยไม่อยากเข้าร่วมสภาปฏิรูปเพราะอะไรยังไงนะครับ ต่อมาช่วงบ่ายเนี่ยก็ไปพบ นายแพทย์ประเวศ วสีนะครับซึ่งก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมที่ มีคนยอมรับเป็นอย่างมากแล้วก็ตอบรับที่จะเข้า มา ในการขับเคลื่อนนี้ด้วยนะครับซึ่งมองการที่คุณบรรหาร แล้วก็ มองคุณบรรหารในการที่จะเคลื่อนขบวนเนี่ยวันที่ 16 กันยายนนี้ก็จะไปพบคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและคุณสุเทพ เทือกสุบรรณด้วยแกนนำทางพรรคประชาธิปัตย์แม้ว่าจะมีท่าทีที่จะ ไม่ตอบรับนะครับ
คือ ถ้าพูดถึงเรื่องสภาปฏิรูปเนี่ย เข้าใจว่าคุณบรรหารเองเนี่ยนะครับก็คงจะต้อง ดำเนินการต่อไป
ครับ
นะครับต่อให้มีอุปสรรคยังไงก็ตามแต่ ก็ต้องทำเพราะว่า ดูเหมือน สิ่งที่ก่อตั้งขึ้นมาหรือว่าประชุมตั้งแต่วันที่25 สิงหาคมใช่ไหมฮะช่วงนั้นก็
ครับ
มีการ วางกรอบวางอะไรเอาไว้ชัดเจนแล้ว
ครับ
นะครับก็ต้องเดินตามนั้นแต่ประเด็นที่คุณบรรหารไปพบกับทาง กลุ่มพันธมิตรนะครับที่บ้านพาทิตย์เนี่ย ประเด็นที่คุณบรรหารไปเจอเนี่ยก็คือประเด็นสำคัญ ที่ เป็นความขัดแย้งที่แท้จริง
ครับ
ที่เกิดขึ้น ในสังคมไทย ที่เกิดขึ้นในทางการเมืองไทยนั่นเอง แล้วก็เป็นการพูดตรงๆกับคุณบรรหารเพื่อที่จะ ให้เอากลับไปคิด
ครับ
กลับเอาไปทบทวนหรือปรึกษาหารือ กับทางคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เจอแน่นอน
ครับ
เป็นคำถามแน่นอน
อืม
แล้วก็เป็นคำถามจาก ฝ่ายที่เขาไม่เข้าร่วมเนี่ยนะครับ
อืม
อย่างพันธมิตรแกนนำพันธมิตร แล้วก็จะต้องไปเจอกับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งก็ไม่น่าจะมีคำถามที่แตกต่างกันนะ
ครับ
ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ ว่าจะเอายังไงกับคดีของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ครับ
จะเอายังไงกับ เงื่อนไขต่างๆที่ คุณทักษิณจะเข้ามาเกี่ยวข้อง กับการบริหารประเทศหรือไม่
ครับ
นะครับอันนี้คือประเด็นที่เป็นแก่นแท้ของปัญหาที่แท้จริง ขณะเดียวกันเนี่ย ประเด็นที่คุณบรรหาร พยายามเดินสายที่จะ ประสานงานสร้างสภาปฏิรูป ให้เป็นรูปธรรมเนี่ย มันก็ยังมีประเด็นที่คุณบรรหารไปคุยกับ ทางคุณหมอประเวศนะครับ
ครับ
ที่ แตกประเด็นออกมาอีก แล้วก็แตก โจทย์ที่น่าสนใจออกไปอีก
ครับ
นั่นก็คือการ วาง ในลักษณะของอาจารย์ประเวศพูดว่า เป็นเหมือนกับ สามอะไร เป็นสามเงื่อนไขสามประเด็นที่จะ นำพาสภาปฏิรูปเนี่ยหรือนำพาทางออกของประเทศ ให้สามารถเคลื่อนไปได้
ครับ
นะครับ สามสิ่งนี้ก็คือจะต้องมี คล้ายๆกับเป็น คณะกรรมการสามคณะกรรมการหรือ กลุ่มสามกลุ่ม ทำงานเรื่องนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่จำกัดว่ากลุ่มนั้นจะเท่าไหร่นะครับเช่น คณะกรรมการปฏิรูป เครือข่ายปฏิรูป แล้วก็มาเป็นสภาสมัชชาปฏิรูป อะไรทำนองนี้นะครับ ทั้งสามส่วนเนี่ย จะทำงานอย่างเป็นอิสระกัน แต่สุดท้ายเนี่ยจะมาพบกันที่สมัชชาปฏิรูปเพื่อถกกันให้แตกเสร็จแล้วก็กลับไปที่คณะกรรมการปฏิรูป
ครับ
แล้ว ทั้งสามส่วนเนี่ยอาจจะมีส่วนที่ไม่เข้าร่วมตอนนี้เข้าร่วมในคณะกรรมการใดคณะกรรมการหนึ่งก็ได้
อืม
แล้วก็ไม่เอาความปรองดองเป็นที่ตั้งหรือไม่เอาความปรองดองเป็นโจทย์แต่โจทย์ใหญ่ ก็คือประเทศไทย
อืม
คุณจะรักจะเกลียดจะปรองดองกันหรือไม่แต่คุณรัก
อืมหาทางออกให้กับประเทศไทย
ประเทศไทยแน่นอนหาทางออกให้ประเทศไทยแน่นอน
อืม อืม
อันนี้คือโจทย์ใหม่เหมือนกัน เป็นสิ่งที่ข้อเสนอที่อาจารย์ประเวศเสนอเข้ามา
ครับ
แล้วก็น่าสนใจมากเพราะว่า ตรงนี้จะเป็นการ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับก้าวข้ามความขัดแย้งอยู่พอสมควร แต่ขณะเดียวกันเนี่ยหมายถึงว่า ใช้โจทย์ประเทศไทยเป็นหลัก
ครับ
ในการที่จะฟันฝ่าไป
อืม
ส่วนปรองดองเนี่ยจะตามมาหรือจะอะไรยังไงก็ว่ากันไปแล้วใช้เวทีนี้ ให้มีการแสดงเหตุแสดงผลอะไรต่างๆแล้วนำในสิ่งที่เป็นความขัดแย้งแก่นแท้ต่างๆมา
ครับ
ทำความเข้าใจร่วมกัน
คุณบรรหารเนี่ยต้องรับภาระหนักในการที่ต้องไปเดินสายเชิญคนที่เข้าร่วมถ้าคนที่มีชื่อแล้วเป็นที่ยอมรับเนี่ยตอบรับเข้าร่วมเนี่ยก็จะเป็นผลดีแน่นอนเป็นผลดีในภาพลักษณ์ของรัฐบาลที่มีคนหลายขั้วหลายกลุ่มหลายฝ่ายเข้ามาในการที่จะมาพูดคุยกันใช่ไหมครับ
แต่ผมคิดว่าปัญหาใหญ่ๆเนี่ย อยู่ที่รัฐบาล
ครับ
อยู่ที่คุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีด้วย ว่า ถึงที่สุดแล้วเนี่ย จะรับข้อเสนอของ อาจารย์ประเวศไหม
ครับ
เรารับไปแล้วเนี่ยจะรับด้วย ความจริงใจที่จะทำหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามีข้อเสนอหรือมีอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเงื่อนไข พาดพิงไปถึงคนที่อยู่ มีบารมีอยู่ในพรรคเพื่อไทยอยู่ในรัฐบาล
ครับ
จะทำยังไง จะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้หรือเปล่า
อืม
นะครับอยู่ที่ตรงนี้แค่เท่านั้นเองถ้าเคลียร์ได้ถ้าอะไรได้ทุกอย่าง การขับเคลื่อน3ส่วนที่จะนำพาประเทศไทยให้เคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับแล้วก็เป็นไปได้
ครับ
อันนี้ต้องจับตามองว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ย โฉมหน้าของทั้งสองอย่างมันจะเข้าไปแมทกันได้ยังไงครับ
ครับ